หมด หมด เอาหมดหมด หมด
เอามาใส่
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดเลย
หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฉันจะไม่หยุดทำไมล่ะ มาใกล้เร็ว โอ้โห
สปีดนอนอ่ะ สปีดนอน
ไล่รถไปก่อน
คนจะนอน พอแล้ว พอแล้วแหละ พอแล้ว
อืม
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อย่านะให้ขึ้นไป
เอา
กระสุนหมดโดนจับ หมดแล้ว
แม่หมดค่ะ
จับ เอาปืนวาง
นานกว่าจะสร้างรายได้
แม่เก็บให้หน่อยเหรอ